ก็อยู่นี่
อันจะได้ฮู้ได้จะได้ว่าผมชอบให้ทอดหนีเจ้าเขายังฮู้ได้ยินตะกี้ได้ยินเขาบอกว่าอัน
ครับ เขาบอกว่าไง
จะเป็นยักษ์หนีอี
แต่ว่าไปจมอยู่ที่ไปรษณีย์
เพราะว่า คนอย่างนี้ไปได้พวกเรา นี่คนเดียวเราเอาของลูกเปิดนี่ไง 304 106 3เงินนั่นพ่อมันเป็นไปแล้วเป็น
หล่นแต่ก้นเลยเบรกเบรกแล้ว
ที่จะเป็นอย่างเอากำลังขายวันนี้
กำลัง
เตี้ยมันก็ขายกันกันยาขายกันยาเยียดอ่ะ
พี่ช่วยลงให้หน่อย เออผมก็หาปีกกันแล้วน่าแก่เรากิโลเนาะ
เดี๋ยวเราไป 1 8 1 7
อันนี้เอานะ ใจแบตเอานะ
ปีแรก อ๋อเป็นที่กลุ่ม เฮ็ดได้หันสภาพนี่อยู่นี่อยู่ ที่บาทจ้ะ
นี่30นะ
เจ้า30กู50
ไอ้ละบุญเส้นเด้อ
แม็กเขาก็
ปีนี้ได้กินแล้ว
ปีนี้ได้กินแล้วนะ
เขาไปต้มเขาบอก
แล้วนะ
พอดีเขาเปิ้นเขาไปชะล้ออยู่หันเขาชะล้อที่ร้านป้าหันแล้วแล้วนี่เขาก็มาหาเขา เขาก็ถามว่าของป้าหมดละกาเพิ่นว่ามีแล้วไอ้น่ะ ขายจะได้ เขาว่าอันนี้270ไอ้เนาะถ้าเป็นโลก็500ไอ้น่ะ เพิ่นก็มีเขาว่าเขามีนี่2โลไอ้น่ะตอนแรกมันจะเอากิโลไอ้เนาะว่าโล500ไอ้นะ ว่าเปลี่ยนใจเป็นว่าเอานี่ก็ได้เอา2 ลิตร ก็เอา2 ลิตรเสร็จแล้วเขาก็ห่อก็เอาอัน ใบเมาใส่กับอู้กันเตี้ยมาอู้เนี่ยเพราะว่าคนนั้นเขาเคยมาซื้ออยู่เขาจำหน้าได้อยู่แล้วนี่เพิ่น เดี๋ยวนี้เสร็จแล้วเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวจะเอาสตังค์ก่อนนี่นะ
อืม
จะเอาตังค์ก่อนก็ ก็ขอมองจิ้มก็ฮื้อไป
ครับ
ชื่อมองไปว่านี่รถแห่งการเพิ่นมาจอด
อืม
จอดแล้วจังหวะเพิ่นรถเพิ่นจอดเพิ่นถาม
อืม
เขาก็มาอู้เพิ่นเขาก็คิดว่าเพิ่นจะจกสตังค์ให้เขา
อืม ปรากฏว่า
เพิ่นก็ขึ้นรถเนี่ยมันก็ไปเนี่ย ไปเขาก็หล่นไปห้านเพิ่นก็เบาอยู่นะผัวเพิ่นชะลอรถอยู่
อ่า
ชะลอรถเขาก็กวักกวักชะลอรถแล้วเพิ่นก็ ผ่านมาถึงหน้ารถเขาก็จะเคาะประตูแน่
อืม
มันก็ปึ้งไปเนี่ย
บึงออกไปเลย
ปึ้งมาเลย
อ๋อ
เนาะว่าอีนี่ก็จำมันเพิ่นก็อย่างในปีว่าเพิ่นบ่จ่ายสตังค์อีนี่เนาะ
อ๋อปัจจัยสตังค์หนีไปเลย
เนาะ
แล้วก็อันเหตุการณ์ที่เอี้ย กูเตี่ยมันเคยเกิดขึ้นก็
ปกตินี่บ่จ่ายสตังค์นี่ครั้งนี้ละครั้งแรกในชีวิต
อืม
ปกติถ้าคนเยอะนี่มันของมันเสียหายมากกว่า
นี่แหละ
จะเป็นอันนั้นหายอันนี้หายเงี้ยนี่แต่จะมากเลยหลานฟังวุ่นหลานจะโดน
อืม
ไปเขามาลุ้มกันเจี้ยเอาคนรีด2 ลิตรอย่างเงี้ยแหมคนก็ติ้วไปเหียเองอะไปร้านอื่นก็ว่าซื้อพูดม้าอีเนี่ย
อืม
เขาก็โดนเจี้ยโดนมัน
ครับ
ถ้าว่าคนเยอะๆนี่โดนมันแต่วันนั้นมันก็คนก็ไปเยอะปีนี้เขาก็มาโดนนะ
อืม
เขาก็พอในทีวีก็นึกว่าอันกาปั๊มน้ำมันเนาะ
<laughs> แต่ปรากฏว่าอัน มูลค่าของที่มันเอาไปนี่ประมาณสัก เท่าไหร่ครับ
กากเห็ดหอบ
540เด้อ
540 บาท
เจ้า
กิโลน่ะ
เจ้าโล
เพิ่นมากันที่คน
สองผัวเมียผัวมาลงเมียลงคนเดียว
อืม
เจ้า
ครับ
แต่ถ้าป้ายทะเบียนเขาไม่ได้จำเขาก็เมาก็ พอตั้งหน้าพุ่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้พอหมายเลขนะเขาพูดว่าเป็นทะเบียนแปร
อืม
รถมันสีฟ้า
ครับ
ฟ้าอ่อนเนี่ย
อืม
รถใหม่อยู่นะ
ครับ
แต่ปัจจัยป้ายแดงรถมันสีใหม่อยู่อีซูซุเนี่ย